เอา what's up yo bro วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมเด็กแก๊งนะ
โย่
ตอนนี้เรามากันสองคนแก๊งเราทั้งแก๊งมีสองคนฮะตอนนี้
เอ๊ะ อยากแบบ
ในเกมนี้ก็
อยากแบบ
<laughs> เนี่ยในเกมนี้เรานะฮะเราก็ มาเลื้อนสุดอะไรสุดนะฮะในจังหวะนี้อันนี้นั่นมึงปะนี่มึงปะใครวะเนี่ย
Yes yeah กู
ไอเดอร์ฮะตอนนี้ฮะเราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่าอะไรไอเดอร์
เออ ว่า ไอ้เนี้ยไอ้อันนี้เว้ยเออไอ้เหี้ยมันชื่อเกมนะ
มึงจำชื่อเกมไม่ได้มึงพากูมาเหี้ย What's up bro
เออเกม เอาเกมเด็กแก๊งเลยกันนะเดี๋ยว
เชี่ย ถามไม่ตอบอ่ะน้องถามไม่ตอบอ่ะน้องถามไม่ตอบเบอร์
โย โย มือต้องมือ
ชื่อเกมชื่ออะไรพูดชัดๆดีพูดดังๆชัดๆอ่ะ เข้าใจปะ
อ่า
ชื่อแก๊งเราแบบต้องพูดแบบ
เอา เอาบรอง
ชัดถ้อยชัดคำ
เกมชื่อ South Bronx
โชบอง เนี่ยตอนนี้ มาสร้างแก๊งไงมาสร้างแก๊งไง
เราไม่ต้องสร้างหรอกเดินเดินไปเรากิโล
อ่ะ พร้อมแล้วไปไหนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวปลดตังค์เลยเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้จัดวะ ไอ้ดีที่ไหนอ่ะเฮ้ย
มันมีปืนมันมีปืน ไอ้นั่นมันมีปืนมันมีปืนเนี่ย ไอ้ควายเหี้ยว่ากูมาเล่นมึงไม่มีปืนหน่อยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้กระจอก
มึงเฮ้ย มึงมาดิมึงว่ามันมีปืนปะมึงว่ามัน
กูว่ามันมีปืนกูเห็นอะไรในมือไม่รู้กูไม่ยุ่งละ
มึงว่ามันไอ้
ไม่ยุ่ง ไอ้เด้อมึงไปหาตังค์หาตังค์แล้วซื้อปืนกันดิ
ไอ้
ที่นี่มันเถื่อนจังวะ
ได้เลย เนี่ยข้านี่เนี่ยข้าตรงนู้นมันมีที่ทำงานเว้ยตรงนั้นมันเป็นร้านปืนเรา
อ่ะจ็อบ อุ้ย
ไปดูร้านปืน
ร้านปืนได้ไปดูร้านปืนก่อน
เราไปดูร้านปืนกันไหม
ไอ้ตังกูมี0 บาทไอ้น้องกูตัวเปล่า
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วที่นี่มันเถื่อนไอ้เหี้ย
Yo bro
มึงระวังด้วย มึงระวังนะเว้ยไอ้พวกที่แบบมันขับรถมาเทียบมึงอะแล้วแบบมัน โดนมันลักพาตัวเว้ย
เอ้ยรถว่ะปนได้ป่ะปนได้หรือเปล่าอ่ะ
เออ แต่ปล้นไม่ได้รถฉาก
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
ไอ้เดิน เอ้ยตรงนั้นมีร้านปืนกูเจอละ มีโฟนโทรศัพท์
ได้
คีเอทรหัสหรอ อะไรดี
ใช่
11111
เอาเข้าง่ายดีไงเอ้ยเราขออันนี้ได้ปะเราอันเนี้ยเราขอแบบว่าอันเนี้ยอ่ะกู้เงินธนาคารนะ
เออ 11111คนอื่นมาเข้าโทรศัพท์เราได้ปะ
อะไร
ร้านปืนอยู่ตรงไหนวะน่ะ เฮ้ยร้าน
ไม่ไง
ตรงแถวร้านปืนมันก่อสงครามกันเหรอหรืออะไรสงครามแก๊งอ่ะ
ไอ้มันกันห้ามคนแบบนี้เลยไอ้เหี้ยไม่ไหววะ
เดี๋ยวกูเด็กแก๊งหน่อยน้องกูเด็กแก๊งมือเปล่า
เหี้ยกู เฮ้ยกูเห็น เฮ้ยถ้ามึงไปอันเนี้ยปืนมันอาจจะตรงไหม
ปืน
<laughs> แต่ว่า
อุ้ยปืนกระบอก
แต่ว่า เดี๋ยวปืนกระบอกหนึ่งแบบประมาณ1,100มั้งแต่มันหาง่ายอยู่นะเดี๋ยวกูไปอันนี้
เฮ้ย magazine 10 บาทว่ะ magazine speed
ปืนเท่าไหร่ปืนเท่าไหร่ปืนที่ถูกที่สุดอะ
ปืน ปืนที่ถูกที่สุดหรอเหมือนจะเป็น ลูกโม่ก็1,300แล้วอ่ะไอ้นี่ก็1,300 8
เอ้ยชิวชิว ชิวชิว
1,300ว่ะ โอเค
ชิว
เราต้องไปหาตังค์1,300น้องไป
มันต้องคุยกับนักมวยมันต้องคุยกับนักมวยเอาตังค์เว้ยเพื่อเอาตังค์ เราต้องคุยกับนักมวย ได้เท่าไหร่
อ๋อ
ที่
คุยกันนักมวยคุยอันไหนอะคุยอันแรกอันสอง look for work อ๋อเรียกว่าไม่
ไอ้
look for work เหรอ
ได้
นี่ไงได้ตังค์มา100 บาทแล้วโอ้ยตังค์หาง่าย เจอพวกกู
เชียวเจอกู
เดี๋ยวอ๋อก็คือทำได้เรื่อยๆเลย
อ๋อทำได้เรื่อยๆแล้วก็กดเคม
ใช่
ได้ละ
สอง สองรอบได้100นับเอาเลย
ใช่มีรอบหนึ่งที่ได้65ด้วยนะ65เนี่ย
ไม่รู้อะ กูนับแล้ว
ปืนที่แพงที่สุดอะไรวะ
5,000 5,000มั้ง
เอ้ยมันเห็นกูใส่เสื้อเด็กแก๊งอะมันยิง ยิงอะ ไอ้นะ
เอา
โอ๊ย
อะไรอะ
ไม่ได้ ไอ้นี่กูแค่ขาอ่อนแรง
เฮ้ยไอเดอร์มีคนมามีเด็กมา ไอเดอร์เราเล่นมันเลยปะแก๊งเรามีสองคนมันมีคนเดียวอะ
เราไปคุยเราไปคุยกับมันก่อนไหมแล้วเราก็ค่อยต่อยมัน เฮ้ยถ้ามันมาทำงานแล้วต่อยมันได้ไหม เฮ้ยมันมีคนขี่รถมาเที่ยวอะระวังนะ กูไอ้เหี้ย
กูกลัวกูกลัวมากูขอทำงานก่อนกูกลัว
กูแบบว่า
เราก็มีปืนอ่ะกูไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละ
อันนี้ไงมึงเข้ามันก็ยิงเลย โอ้ยเหี้ยอะไรอะไอ้ลูกกูจำได้มันน่าจะปืนนะ
ปืน ปืนแพงจังวะ
เนี่ยปืน
1,400
2,600
1,300นี่ไง
3,400
เออราคาเหมือนร้านนั้นเลย เหมือนเป๊ะเลย
เฮ้ยว่าลูกโม่ ว่าลูกโม่ในหัวเม็ดเดียวน่าจะไปเลยนะ
นี่ไง1,200แบบ
ดู
รุ่นประหยัดตังค์
เนี่ยลูกโม่กำนัน
จุด จุด357เดี๋ยวต้องไปดู magazine ก่อนเราต้องดู magazine ก่อน
อันนี้ลูกโม่1,300ป่ะ
อันไหนคือจุด357ไว้สัตว์
ลูกโม่1,300เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้กูซื้อแม็กมา
เออ
กูซื้อมาอีกหนึ่ง อะไรอะ ปอน กระสุนมันตันปะ กด F เฮ้ย
อย่านะอย่านะอย่านะ
สัตว์
พี่บอส
โดนกู
แผนก็คือแบบว่า แผนก็คือกูจะเข้าไปต่อยให้มันยิงกูแล้วมึงก็ยิงมันแล้ว กูจะได้ไม่โดนลูกปืน
เอาไงเราจะเข้าไปสู้กับมันวะ
มึงเข้าไปซัดหัวมันได้
ใช่เหรอ
พี่มันระแวงมันระแวงมันระแวง
ไม่เข้าไม่เข้าเดินถอยดีกว่ามันมีปืนอ่ะ เฮ้ยมันสู้กันเองเหรอ ยืนดูดิ
เฮ้ย
ยืนดูดิ
เองอยู่สู้กันอยู่พี่เฮ้ยพี่กูเข้าไปนัวแล้วมึงยิงได้ไหม ยิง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 ดิ กูเข้าไปเนื้อกูนัวอยู่พี่กูนัวอยู่กูนัวอยู่พี่กูนัวอยู่ พี่มันต่อยมันต่อย
กูไม่กล้ายิงอ่ะ
มันต่อยกันในร้านปืนไม่ได้
อ๋อไอ้นี่คือแบบมันไอ้นี่กันเองเลยเหรอ
มันปั๊มกันอยู่ มันทำอะไรอ๋อมันยิงในร้านปืนไม่ได้พี่มันต้องออกไปข้างนอกก่อน ต้องออกไปข้างนอก ชัวร์ แต่มันไม่กล้าออกเว้ยมันไม่เฮ้ยพี่มันยิงกันแล้วพี่ไอ้เหี้ยแล้วตายพี่
ฮะ
พี่มึงออกมาดิออกมาออกมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ออกมาพี่
โอ้ยโอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อย
พี่มึงยิงมันพี่มึงยิงมันพี่มึงยิงมันพี่มึงยิง
เฮ้ย ไอ้
ตาย พี่พี่
เฮ้ย
เพื่อนมามึงก็รัดไป อืม
ไอ้เหี้ยโดนเราโดนเก็บงานไว้เด้อเราโดนเก็บงาน
ทำ เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันไม่รู้ตัวมึงมันน่าจะไม่หายปะ
ไม่รู้เลย ไอ้เหี้ยตัวกูมีอะไรให้รู้อ่ะอ๋อพี่รู้แล้วก็คือพี่ต้องซื้อแม็กอันไหนเว้ย มันจะมีแม็กอันนึงอ่ะ speed load ที่อะไรทั้งอย่างอ่ะ
หายปะหายปะ
หายดิปืนกูหายเออปืนกูหาย <laughs> เออปืนกูหาย
ไอ้ ไอ้เด็กเด็กแก๊งแม่งแบบว่าไม่ไหววะ
เออไอ้สิ่งที่กูทำมาทั้งหมด
ตอนนี้ละ ว่าเรา
หายไปแล้ว
ว่าเราทำเฮียไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนว่าเอนเดอร์ อย่างนี้เราต้องแบบเอาหมัดไปไล่ต่อยชาวบ้าน อยู่ไหนวะ มันมีปาร์ตี้ปะเฮ้ยมันขี่รถว่ะ เฮ้ยพี่เจอเด็กแก๊งไง
อ๋อ
ต่อยเลยขี่รถไม่ชอบหน้าไม่ชอบหน้าไม่ชอบหน้าต่อย
เอ้ย มัน
โจโจ
มันคือ
โจโจ
เอ้ยมัน เฮ้ย
กูต่อยกูต่อยกูต่อยหมดกูต่อยหมดรถใครกูไม่สนเลย กูนัวไง
นัวเลย
รถใครมันนะขับได้หรือเปล่าอ่ะ
ที่แบบว่ามันต้องมีอาชีพที่ดีกว่านี้
ใช่
มันมี มันมีอาชีพที่ดีกว่านี้
อะไรอะ
มันต้องมี มันต้องมีอาชีพสักอาชีพหนึ่งอะที่แม่งดีกว่านี้ที่แบบดีกว่าไอ้
ไม่ใช่เดี๋ยวเหมือนพี่เหมือนเห็นแบบที่รับ quest แบบคนเขาแบบมารับ quest ตรงนี้กันนะ ทำไมวะ
อ๋อ
เดี๋ยวมึงไปดูก่อน
ไปสืบสืบดิไปสืบมาดิ
สืบอยู่ ตรงนี้มัน buy fake ID ซื้อ ID ปลอม
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เหมือน
มันจะมี
เหมือนเอา fake ID ไปแบบไอ้นั่นไปปั๊มตังค์ปะไม่รู้อ่ะอาจจะใช่
เจ้า
ไม่มั่นใจดิ เอ็งอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยมัน กูอยู่ไอ้ตรงรับงานไอ้ส่งของอ่ะ
โอเคทุกคนอาจจะอยู่ part หน้านะแต่ part นี้เราต้อง ไปนัวก่อน
ผ่านผ่านนี้ฝากไว้ก่อน
อันนี้กูฝากไว้ก่อนไอ้สัตว์เอาปืนกูไปปืนกูฟาร์มตั้งนานนี่แค้น
<laughs>
แค้นเหลือเกินตาย
เออ ลูกโม่ ลูกโม่